I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully.
อ้าวลุกลุกไม่ต้องนั่งอ่ะ ฮะ อายุเลยดิ มองเห็นไหมเนี่ยมายัง สักครู่สักครู่ได้ไหมจ๊ะ ลงไป ลงไปใช่ป่ะ เอามาก่อนป๊อปไป คุยกันไปคุยกันไป อันนี้ละกัน ยังไงจับลง อ่ะ ลง เดี๋ยวค่อยตีตาใหม่ตีตาไปเนาะ อ่ะนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรา จะมาเรียนเรื่องอะไรวะเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเรื่องแค่ตา เรื่องอะไร อะไรนะครับ การดูแลตนเองเมื่อแมลงกัดต่อย อ้าวใครไม่เคยโดนแมลงกัดต่อยมั้งมีใครไม่เคยโดนบ้าง โอ้โหปีใหม่ไม่เคยโดนเลยโอ้โห ที่บ้านดูแลดีสุดๆมีตาก็ไม่เคยเลยเหรอคะ อ๋ออังเปาก็ไม่เคย ไอ้แดงก็ไม่เคย อ่ะนะครับคำว่าแมลงกัดต่อย ต่อยแบบนั้นแบบนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่ นะครับ อย่างเช่นอะไรบางทีเราไปถอนหญ้า มดกัดเราไปรดน้ำต้นไม้แตนต่อยใช่ไหมเราเข้าไปโซนตามต้นไม้ป่าหญ้าก็เจอแตนเจอผึ้งเจอตัวต่อใช่ไหมครับ เคยโดนแมงป่องต่อยเราไปดูกัน การดูแลตัวเองทีนี้เราจะมาเรื่องการดูแลตนเองนะนะครับเมื่อกี้คุณถามไปแล้วว่าใครเคยโดนกัดโดนต่อยบ้างใช่ไหม ทีนี้นะครับเราจะมาดูแลตนเองเมื่อ โดนแมลงกัดต่อย เมื่อกี้ใครโดนนะดีม เมื่อกี้โดนอะไรนะครับเอาดีมก่อนดีมโดนอะไร ตะขาบตะขาบกัดและดีมมีวิธีการดูแลตัวเองยังไง ฮะ ทำยังไง ผมตัดขาเลยครับครู อะไรไง อะไรนะ โดนกัดที่นิ้วแล้ววิธีการดูแลตัวเองหลังโดนกัด ทำยังไงวิ่งไปหาย่าให้ย่าทายาอ่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือก อะไรนะ แปลว่าตะขาบมาทาเป็นยังไงวะเนี่ยว่านะ ภูพิมพ์ภูพิมพ์ดีกว่าภูพิมพ์อยู่ในสวนสละน่าจะโดนเยอะภูพิมพ์โดนอะไรบ้าง ผึ้งหลวง อ๋อที่โรงเรียนแล้วทำยังไงครับ วิ่ง โดนผึ้งหลวงโดนผึ้งหลวงโดนผึ้งหลวงต่อยให้วิ่ง ไป ไปโดนอะไรหัวกระเจิงเลย โดนผีหลอก โดนผีหลอกหัวกระเจิง อ่า อ่างูเหลือมใส่ทุกเพิ่มอ่าทีนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูกันดีกว่านะครับว่าสิ่งที่เราจะเรียนวันนี้มันมีตัวอะไรบ้างเราจะได้มี เราจะได้รู้ว่าอาการที่เราจะเจอเนี่ยมันเป็นยังไง เมื่อเจอแล้วเราควรทำยังไงนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นแมงป่องกัดเท้าเราต้องมีอาการเจ็บปวดเหมือนจะต้องตัดขาทิ้งหรือเปล่าหรือเราทำยังไงได้บ้าง ฮะ อ่า สัตว์ตัวแรกที่จะเจอ สัตว์ตัวแรกที่จะเจอ อะไร บทบทภาษาอังกฤษ อะไรนะ A A อะไร เออ A N มดเออ มดแดง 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 Red ant เหรอ มดเหลือง มดเขียว มดดำ มดดำ black ant black ant มดผู้ชาย ant man ใช่ไหม ปีใหม่ชอบใจ อันนี้อะไรอันนี้อะไร ใครเคยโดนบ้าง ใครไม่เคยโดน โอ้โห ใครไม่เคยโดนแสดงว่าไม่ได้อยู่ประเทศไทย
ไม่เคยโดนได้ไงอ่ะ
ยุงยุงยุงมีพิษไหม ยุงมีพิษ เออ อ่ามันดูดเลือด มันเป็นผีปอบหรือเปล่าเนี่ยยุงมันเป็นผีปอบหรือเปล่ามันดูดเลือดมันเป็นแดร็กคูล่า ใช่ไหมพี่ไหน ใช่เออใช่เลย อ่านี่อะไร ผึ้ง ผึ้งภาษาอังกฤษ A A N มด B B คือ B ก็ผึ้งอะดิ เออ นะครับ B ก็ผึ้ง อันนี้อะไรคล้ายๆผึ้งคล้ายๆผึ้งที่ข้าวหอมโดนต่อย แตนแตนตัวต่อตัวแตนนะครับประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวที่นี้เดี๋ยวที่นี้นะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่าง อ่ายกตัวอย่างขอ ปุ๊บลุกออกมาหน้าชั้นเรียนนะครับเมื่อกี้ อ่ะ เรามาแนะนำเคยโดนตัวอะไรต่อยบ้างจากในภาพ อ่ะ อ่ะหันหน้าหาเพื่อนเราเคยโดนตัวอะไรบ้าง อ่ะเอาผึ้งเอาผึ้งอ่ะปุ๊กลุกเคยเจอผึ้ง อาการอาการอาการของโดนผึ้งต่อยเป็นยังไง
เจ็บเลย
เจ็บโอเคใครไม่เจ็บบ้างไม่มี
ปวดปุ๊บ แล้วจะปวดปวดเจ็บ
เออเออเดี๋ยวทีละคนอ้าว แล้ววิธีการวิธีการดูแลตนเองหลังจากโดน
บอกว่าจะหามา บอก
เรามีวิธีการยังไงบ้าง ผึ้งต่อยวิ่งหนี อาการอาการโดนต่อยมาแล้วเราจะมีวิธีการดูแลตนเองยังไง โอเคไม่รู้โอเคถือว่าไม่ผิดอ่าเชิญกลับมา น้อง น้องมา อ่านะครับเดี๋ยวคุณจะมีใบความรู้ที่คุณนั่งทำนะครับให้นักเรียน นะครับมีว่ามีมดกัดเนี่ยอาการเป็นอย่างไร นะครับ การดูแลตนเองเป็นอย่างไรโอเคไหมเดี๋ยวครูจะให้ไปงานใบความรู้ไปช่วยกันทำในกลุ่มเมื่อทำเสร็จแล้วเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับเป็นใบความรู้ง่ายๆให้โยงเส้นเข้าหากันนะครับว่าอาการ เนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวครูสอนในสไลด์อีกทีนึงอาการเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเมื่อทำเสร็จครูจะซูมนักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานะครับ วันนี้เราจะมีหก หกสัตว์ร้าย จะซูมออกมานะครับ หกโต๊ะหกกลุ่มมีห้าก็ห้ากลุ่มห้าเรื่องนั่งให้ดี นะครับว่าแต่ละสัตว์เนี่ยมีอาการยังไงบ้างโอเคไหมครับ
เองอะไรวะ การดูแลตัวเอง การดูแลตัวเอง จากภัยพิบัติโลก
อ้าวยุงอยู่ไหน
อาการคันแดง การดูแลตัวเอง ล้างน้ำล้างด้วยน้ำสะอาด ทายาแก้คัน ใช้ผิวให้สะอาด ค่ะวันนี้จะมานำเสนอ
เรื่องอะไรเราได้เรื่องอะไร แมงปอง เอาลงหน่อยดิเออไม่เห็นหน้าเลย
การปวดแสบ ตัว ดูแลตัวการดูแลตัวเองล้างแผลด้วยน้ำสะอาดและสบู่ ประคบเย็น อยู่ที่ปลอดภัยหลีกเลี่ยงการเดินเท้าเปล่าในที่มืด หากปวดมากหรือ อาการปวดแสบบวมแดงและ มี ล้างแผลให้สะอาด
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกิริยาสุข
จะมานำเสนอเรื่องอาการมดกัด อ้าวเป็นไงมดกัด
อาการ อาการปวด แสบหน้า บวมแดง และ อาจมี
อ่ะนะครับหลังจากที่เราออกมานำเสนอกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวครูสรุปให้อีกทีนึงนะครับหลักๆอาการ อาการที่เราจะโดนพวกแมลงพวกนี้กัดต่อยใช่ไหมครับวิธีการที่เราจะทำได้ดีที่สุดคือ ดูว่าเป็นตัวอะไรเสร็จแล้วนะครับตั้งสติอย่าเพิ่งไปเกาอย่าเพิ่งร้องไห้โอเคไหมถ้าเราทำเองไม่ได้เราควรบอกครูผู้ปกครอง ใช่ไหมใช่ไหมครับแล้วก็อะไรอีกแล้วก็อะไร หายาทา ที่ทุกบ้านมีคือยาอะไรยามองแซมบัสใช่ไหมคาลาไม นะครับล้างน้ำสะอาดแล้วก็ทาพวกนี้ให้ผิวที่เราโดนกัดโดนต่อยเนี่ย มันสะอาดก่อนโอเคไหมโอเคไหมครับเนาะ อ่ะนะครับวิธีป้องกันไม่ให้ถูกแมลงกัดต่อยนะครับคือหนึ่งเลยนะครับเวลาไปไหนมาไหนนะครับให้นักเรียนเนี่ยใส่รองเท้าหุ้มส้นอยู่เสมอเราจะเห็นได้ว่าเวลาไปเข้าห้องน้ำ ใส่กันไหมนักเรียนใส่กันไหมบางทีก็ไม่ค่อยใส่ใช่ไหมครับอ่านะครับเวลาไปเตะบอลก็ไม่ค่อยใส่ถอดทำไม ถอดทำไมนะครับไม่ต้องไปแย่ไปจับไปเล่นกับสัตว์มีพิษทั้งหลายอย่างเช่นเห็นรังแตนรังผึ้งไม่ต้องหาอะไรไปปา ไปขว้างใส่ เห็นก็ออกมาไกลๆเห็นก็บอกเพื่อนเพื่อที่เพื่อนจะได้มีความระมัดระวังใช่ไหมครับใช่ไหมนะครับปิดประตูหน้าต่างก่อนนอนเพื่อไม่ให้ยุงเข้าไปกัดใช่ไหมใช่ไหมครับเก็บอาหารของหวานให้เป็นที่ให้มิดชิดไม่ให้มดมาขึ้นใช่ไหมนะครับอ่าเนาะวันนี้ก็เท่านี้นะครับมีใครสงสัยอะไรไหม มีไหมครับ มีไหมเชฟสงสัยอะไรไหมไม่มี ไม่มีนะครับอ่าโอเค วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ทั้งหมดลุก แต่งตัวให้เรียบร้อย หัวหน้าบอก